อ่าอีหยังเนาะโฮ ตอนนี้กำลังสิสุกแล้วนายพานกห็หิ้วเขาสบายดีสบายดีเลสยสวัสดีพ่อเมีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรายการชมมืม้อนี้กะเขาสิใส่เบ็ดอีกแล้วพี่น้องใส่เบ็ดเพียกสิใส่ที่นี่หอดพุน่นกะ ไปติดตามไปรุนนำกันเลยพี่น้องใส่มัดมง,งนี่เลยกัพุ่จนจุดฮอดพุ่นเลยพี่น้องพุ่นใส่ผู้เดียวเลยสีพายเธอสีพายเือเนี่ยกับสีมัดเบ็ดเนี่ยพุ่นจุดฮอดพุ่นเลยกับไปติดตามไปรุนนำการมืออื่นว่าสีม่านหรือบ่มานพี่น้องใส่เบ็ดเพียส่วนเบาเหียงพวกซ้ำพลัน,นกับนายพานไปทางบุกอีก เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันไปพี่น้องถ้าผูดด้ใดมานกว่าปุ่นไปใส่เลย แล้วนี้ก็นนำมันจะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆได้ตรงนี้ นี่พี่น้องใส่เนื่อเนื่อก็คือเนื่อป่าเด้พี่น้องป่าใช่ป่าเด้นี่ใส่ให้ถืปลาครึ่งพี่น้องนี่เบ็ดก็ใหม่ๆเด้หากำมัดอืมประมาณใบ2ใบ3แล้วพี่น้องเอามากินๆ อันนี้ใกล้สีหงนใบสีแล้ยไปติดตามไปลุ้นนำกันเลยถือหรือบ่ถืกเน่ะ หลังจากเขาปดแล้วเขาไปใส่ต่อมงนี้อีกเพราะว่าใส่มงนี้ไกลๆจิบบอนที่เขานอนแล้วก็สบายอยู่เทิงแมนใกล้พูดพี่น้องเพราะว่าหินก็มีแต่มืนเบิดไปจนบ่อได้เลยมงนี้หายใจใส่มงนี้อีก ใช่ป่าได้พี่น้องปลาใช่ป่าใช่ป,ปกตดให้ถึกปร,รึงได้พี่น้อง คำเลยได้พี่น้องะวินกระตุกแล้วตอนนี้กลับไป่ยมมองนี่มีทั้งคลองเลยกับเฮาจีเห็นกบแล้วก็จับกบเห็นเขียดตโดต๊ดจะจับเขียดตโต๊ดเลยมีหลายอย่างเลย มีกระทางแล้วก็บคลองกระทางนี่กระป่าเด้ปา่ปนาน้ำป่าน้ำได้เมื่อกี้นี้เนี่ยไปย่าม,มองก่อนนี่พี่น้องเขียดตะโอดได้เขียดตะโอดกะยังบ่ฮอดระดูประมาณเดือนระดูหนาวนี่ระดูหนาวเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสิบสองมันจะออกลายได้ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่หอดเราดูมัน,นเฮากจิจับชีจับเนี่ยชีท้ทายเนี่ยยันมันจะไปก็เลยจับก่อนจังถ่านาะนี่ <c oughs> ในผ่านก็มาที่เข้มห้อยแล้วบอลที่เฮาบอลที่เข้มเฮา <c oughs> <c oughs> ได้ยังเนี่ยในผ่าน <c oughs> ได้น้องายเบิงบ้งบึ้ง <c oughs> เออนวายคือเก่าเนาะแม่นด้ตอนนี้เป็นนกอินทรีอ๋นกเป็น,น<อ>ยังอ,ไไอ้าวกางคืนกันได้นกเนาะเออนกบึดอ๋อเป็นตนี่ดิในพานนี้ดิได้ยังได้กระหอมไม่ใช่โต,ต,ตออยังไปอีกออไปต่อ <laughs> ไปต่อบุ๋มิน ตัวไม่น้อยนะตัวเล่นเอยยังกลางคืนกะได้นกพี่น้อยโบเหี่ยงได้ยังโบเหี่ยงได้เนื้น้ำโพน้ำโพดำบุญโอโหพอได้ฮะฮดูนี่ดูยังเขาเอินนี่หนูแลมดูทองข้าวบ่แมะโอ้หนูทองข้าวนี่ป้ามี มีนกมีนู่นท้องขาวเไยก็น,นูวายพี่น้องนูวายตอนนี้ฮันชุนไล่นู่ว่ายแหละมันจะออกหากินมักกระบุก องน่ัตานอาหารกินมือนี่ก็คือนกแต่ก็นูไว้แกงนูวอีก ตอนนี้ก็ให้เบาเฮียงอีกเห็ดกินร้องกินมีเครียงมือชีมือของเบาเฮียงน่าจะแชแ่ร้องนี่เครียงน,นี่มะเพ็ดก็เอาบบนี้หลดเอาเป็นตอนตอนไปตอนนี้กำลังชีสุกแล้ว นายพานกินข้าเขา้เาเดือดแต่เสียบเถอะมามา,มาพี่น้องมา,มาพี่น้องกินข,ขา้าว ข้าแรงแกงนุว่วแล้วก็นกมามาม,ามาจะดย้ยจะด้วยจะด้อยจะดย้ยเก็บเก็บยิงกระทาง กินเข่าที่เรียบร้อยแล้วยังเบาเฮียงกันในผ่านช่องคนยังไม่ได้อิม่มอาเน้อกินต่อเหรแบบนี้เลยกินกินน้อยเลยก็อิม่มแต่หิวไวบางคนเรากินแล้วตอนเที่เลยป้อมบริกินกินเอา้าพ่อมีพี่น้องตอนนี้กับนายผ่านก็พากันหลับพาก,กันนอนแล้วอดสมองนอนกับในได้กับ ไปติดตามไปรุนนำกานมืออื่นอีกมึอนี้กะขอเวลานอนแล้วมืออื่นสิมานเรือบะมานกะได้เห็นมืออื่นแล้วพี่น้องมาขอกันไม่มืออื่นเลยนี<ม>่พ่อเมย์พี่พพนอ้องเอ้ยเตือนเตียงหลังจากเบิ่งบิดแล้วกะตอนนี้กะน,นายพันก็น,นอนหลับแล้วเบิ่งนี้นอนอยู่ในเต็นเลยได้นี่ ป๊อกนอนขักแท้เบื้องนี้ในพานตื่นแม่สบายดีเลยสวัสดีพ่อมีพี่น้องจะไปย่ามเบ็ดได้ใส่ของมืออันนีไ้ไปย่ามเบ็ดก่อน ตอนนี้กำลังย่ามเว็ดได้นี่โอ้บดถึกเลยพี่โนโอ้องบดถึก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 เบ็ดใส่ของเมื่อวานนี่ตอนแรงเมื่อวานนี่ใส่ แล้วพ uh ี ài ài ha, o, ่น้องถึกแล้วพี่น้องถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วใส่แต่เมื่อวานนี่กะหากระชองโตถึกพี่น้องปลาปลาอยยังน้องอุ๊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 อุ ปะดูปะดูปะดูได้ใช่เตะเบิงสามสี่จนจิบบิดแล้วเบิ้งเบิี่ ใช่มันถือหากระตัวหนึ nine ่งพี Four ่น้องถือหากระตัวหนึ nine ่งปลาตัวนี้แม่นปลาเราได้เมื่อวานนี้แต่เราใส่เราใส่นั่นเราใส่เบ็ดให้ถึกประคึงแต่ว่าบึกอันนี้เราสิเอาเมื่อกินอีกได้ เอาเห็ดเป็นเหยื่อได้นี่ได้ปลานี่ได้เอาเห็ดเป็นเหยื่อปักขึ้งแต่ว่าบนถึกเอาเสีเอาเมื่อกินอีกแต่มือเสานี่กะนี่มือเสานี่แหละนี่พี่น้องแต่ก็ยังสามปากสี่ปากอยู่แต่ก็ยังไล์ไปติดตามไปลุ้นนวมกันอีกถึกบ่ัวมาดุดแล้วพี่น้อง หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วนี่ลุดแล้วหลุดแล้วบยพี่นี่บายามกลางคืนบัดยามยามหั่นบ่ถึกเด้พี่น้องอได้ปลา เพิ่มแม่รอหน่อยเราดูดินี่ปลาได้ของมือเช้านี่ก็มีแต่ปลาปลาฉะดูเลยปลาฉะดูนี่นี่อันนี้ก็บโมเมนปลาได้มือเช้านี่ได้แต่มเมื่อวานนี่เอาเห็ดอันนั้นเนื้อใส่เบ็ดใหญ่มีทั้งเครียดอ เข็ดโอดเข็ดอึกนี่หอกหอก,อก <c oughs> ในพานนี่ในพานนี่ได้เด้แสแดงว่ามาณอยูอ่นในพานเสแดงนิ้วบะมาประมานบวามขาาาีดหอดเมี้ยวอยู่บา้านหอกแดง vã độ gì anh đợi anh hôn này sợ từ... lâu cái vô phùn luôn vậy thì anh เห็ดลาบได้ไ้มน,นี่เด้เ,เห็ดลาบมีทั้งนกทั้งกระหอกนกเขานกเข้าปลาเล่า,าน,นี่ก็นั่งมันก็ต้มแล้วก็ซอยซอยกินลามน,นี่นม่ถูกอเรียนไม มามามาพี่น้องมากินข้าวเ้าเลยกินนี่หลับกระหอกอะไกับทั้งนกทั้งกระหอกอาจจะมีทั้งปลาปิ่งเลยมีทั้งขขาวสารนี่ชอบรับชอบทำนี้ไงลูก ยตยกลอันใช่เมียงน er ีจ้าดช่จ้า <pigs> เ <pues AT> มียงตอนนี้กับพักกินข้าวเรียบร้อยแล้วกับชิเมียนเตนพับเตนแล้วก็ ี่เดินทางกลับบ้านได้นี่ผ่านก็นอนในปีอิ่มแล้วนอนเดินทางกลับบ้านแล้วนี่ปลานี้กะได้เมื่อวานนี่นปลาขึงข้งปลาขึง้งกินเข้าที่เรียบร้อยแล้ว กเ็เฮาก็สีเดินทางกลับบ้านเด้กาสำหรับคลิปนี้กะสีจบเพียงไว้สำนีถ่าวิดีโอหน้ามาพอกันไหมกะขอบใจพ่อเมีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามและรับชมที่เป็นกำลังใจกาขอบใจหลายๆบ๊ายบายพี่น้อง